สวัสดีครับผมนิกกี้นะครับวันนี้จะมา สอนเล่นรูบิกแบบสามเหลี่ยมนะครับเย้ โอเคครับ เห็นว่าไม่ได้อัดคลิปมานานเห็นมีเพื่อนผมชื่อว่าคุณนะครับ บอกว่าทำไมไม่ได้อัดมานานจังเลยผมก็เลยอ่ะจัดไปเลยนี่ เป็นวิธีเล่นรูบิกสามเหลี่ยมนะครับ ก็เห็นแบบบ่นๆทุกทีอะ สักหน่อยก็ได้โอเคแล้วที่กระดาษที่ผมวางไว้นั่นคือมันเป็นตัวตั้งฉากนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาไม่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมก็เลยสับไว้เลยนี่ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่า โอเค นะครับขั้นตอนแรกนะครับที่เราจะมาเล่นรูบิกแบบสามเหลี่ยมนะครับ ขั้นตอนแรกคือดูจากตรงนี้ ทุกคนเอารูบิกสามเหลี่ยมมาเลยครับถ้าใครอยากเล่นให้สีทุกด้านครบกันนะครับ โอเค โอเคเนี่ยครับขั้นตอนแรกคือให้ ตรงเนี้ยครับตรง angle block กับ edge block ตรงเนี้ยให้ต้องให้มันเหมือนกันแบบนี้ นี่หมุนได้นี่โอเค ตอนนี้เป็นสีแดงใช่ไหมครับให้มันเหมือนตรงข้างล่างนะครับ โอเคสีแดงก็เลื่อนไปเลยยังไงมันก็ต้องได้ ไม่มีใครไม่ได้ถ้าใครไม่ได้คนนั้นแหละ ยังไงอะครับแบบเอาแกะแล้วก็เปลี่ยนใหม่ผิดนะครับ หรือไม่ก็สร้างมาผิดโอเคนี่ก็ประดิษฐ์มาผิดนะครับนี่ก็ได้แล้วอันนี้ก็ได้แล้ว อันนี้สีเหลืองนะครับก็ต้องหมุนสีเหลืองครับ โอเค นี่ตรงนี้สีเขียวก็หมุนเป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วครับ นี่โอเค ทุกคนเสร็จยังครับ โอเค เดี๋ยวเราไปขั้นต่อไปดีกว่าขั้นต่อไปวิธีทำ ง่ายๆเลยครับคือ สมมติผมจะเอาเป็นสีแดงแทนนะครับไอ้สีเหลืองนะครับ ให้ตรงสามตรงนี้นะครับ หรือว่าที่คนอื่นทำนะครับไม่มีรูตรงนี้เป็นอย่างอื่นให้มันเต็มทั้งช่องนะครับ แล้วผมจะบอกเทคนิคอันนึงคือนี่ ถ้ามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ง่ายๆเลยครับสำหรับคนที่รู้วิธีคือนี่ดูจากตั้งฉากตรงนี้นะครับ มันอยู่ตรงให้มันเอียงๆใช่ไหมครับหมุนตรงเอียงๆแบบนี้ ช้าๆนะครับผมจะทำช้าๆให้ดูใช้วิธีแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ พอกลับเหมือนเดิมเสร็จ เอานี้ ขึ้นอีกแบบนี้เลยครับ พอเสร็จแล้วเอาตรงนี้นะครับตรงที่มันเป็นข้างบนนะครับขึ้นเลยครับ โอเค แล้วเราก็เอาตรงนี้ลงนะครับ นี่แล้วก็ขึ้น แล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับ เห็นไหม ได้หนึ่งแล้วเป็นไงโอเค แล้วก็ทำอันต่อไปเลยครับนี่ ถ้ามันแล้วก็เราต้องหาดูจากชั้นที่2นะครับนี่เราเจอ2อันนี้ใช่ไหมครับนี่แล้วก็เปลี่ยนจากตรงนี้ให้มันง่ายๆหน่อยนะครับแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้พอเสร็จแล้ว ดูนะครับ สมมติผมจะเอาตรงนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าผมทำแบบนี้ แล้วมันก็หายไปใช่ไหมครับ เหมือนเดิมเลยครับ เอาหนีก่อนหนีไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ พอขึ้นเสร็จ อันนี้มันไม่ได้อยู่ตำแหน่งกับเดิมกับตรง3ตัวนี้ งั้นเราก็ แบบนี้เลยครับโอเค แล้วก็เอาลงขึ้นมา เห็นไหม ได้แล้ว อุ้ย ไม่ได้ โอเค ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมครับ นี่ ดูจากชั้นที่2นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ อันนี้ แล้วก็ขึ้นแบบนี้ แล้วก็กลับไปที่เดิม เห็นไหม ได้ละ โอเค แล้วขั้นต่อไปอาจจะยากนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ โอเค ขั้นต่อไปเราต้องดูตรงนี้นะครับ ดูตรงรอบๆตรงนี้ครับ เป็นเรียกว่าอะไรนะครับ base block ใช่ base block นี่ อันนี้ตรงแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไร แต่อันนี้ไม่ตรงใช่ไหมครับ ดูนะครับ สังเกตนะครับ อันนี้จุดสำคัญคือ อันนี้มันเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ ก็หาดูจากแกนกลางของสีเขียว นี่ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้สีแดง อันนี้ก็เหมือนกัน มันสลับใช่ไหมครับ โอเค มา พร้อมกันเลยครับ ด้วยวิธีนี้นะครับ ผมจะทำช้าๆนะครับ ทุกคนจะได้พร้อมทันนะครับ ไม่ต้องปรับ slow motion เลยใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะ นี่ วิธีแรกก็คือขึ้นแบบนี้ อ่ะ แล้วก็แบบนี้ หมุนแบบนี้นะครับ ตึ๊ด โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ลงเหมือนเดิมครับ โอเค นี่ แล้วก็เห็นสังเกตได้ว่าสีเหลืองตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วอันนี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ ต่อไป ดูจากตรงนี้ทำเหมือนเดิมเลยครับ ตึ๊ด แบบนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้จะมีรูเพราะเราออกไป แล้วก็เหมือนเดิมครับ นี่จะสังเกตได้ว่าสีเหลืองอีกอันนึงมันเข้ามาหาตรงนี้ แล้วถ้าเอาลงไปนะครับ เห็นไหม ตรงนี้มันเรียบเหมือนเดิมเลยครับ โอเค ขั้นต่อไปอันนี้ก็ทำเหมือนที่ผมใช้วิธีตอนนั้นเลยนะครับ เห็นไหมมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ หลบแบบนี้ อันนี้ปัดขึ้น อันนี้ก็ปัดเหมือนกัน แล้วก็ปัดลง เห็นไหมและเป็นไง ง่ายใช่ไหมล่ะ จริงๆแล้วนะครับที่ผมคิดนะครับ ผมคิดว่า รูบิกสามเหลี่ยมมันง่ายกว่าสี่เหลี่ยมครับ สี่เหลี่ยมผมยังทำไม่ได้เลยนะครับ ผมก็มีอยู่ แต่ว่าผมจะอัด แต่ว่าผมยังทำไม่ได้ โอเค เราดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ขั้นตอนที่3 2หรือ3นะ น่าจะ3นะขั้นตอนอะไรก็ได้นะ <laughs> ขั้นตอนที่3ดูจากตรงนี้นะครับ ชั้นที่2นี่ ให้ดูจากตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ ทุกคนทำตามนะครับ ดูจากตรง Angle Box กับ Edge Box นะครับ สังเกตได้ว่ามันจะเหมือนกันใช่ไหมครับ สมมติว่าผมจะเอาสีแดงนะครับ สีแดงจริงมันก็ต้องเหมือนกันทุกครั้งเลยแหละสีแดงมาให้หันมา อยู่กับด้านของสีแดงครับ เห็นไหมพอได้แล้ว อีกอันนึงก็ มันก็ไปถึงแกนกลางของสีอะไรต่างๆนานาครับโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้จะยากนิดนึง คือ จะให้สองอันนี้ Edge box ทั้งสองบล็อกอันนี้ครับ ให้มันเหมือนกัน จะสีอะไรก็ได้ แต่ต้องเหมือนกัน อันนี้ผมไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับ คืออันนี้คือแบบนี้นะครับ ทำตามผมนะครับ สังเกต อันนี้ผมน่าจะเดาๆเองนะครับ คือให้สังเกตจากตรงนี้ สีเขียวใช่ไหมครับ หาสีเขียวครับ สีเขียวตรงไหนเอาที่นั่น เห็นไหมตรงนี้มันอยู่สีเขียวใช่ไหมก็มาตรงนี้ แต่บางอาจจะไม่ได้นะครับ เพราะอันนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่บังเอิญมาได้นะครับ ผมก็ทำได้หลายรอบแล้วนะ มันก็อาจจะเป็น มันแบบ always ได้อะนั่นแหละโอเค วิธีทำตามผม ผมจะทำช้าๆนะครับ อ่ะ วิธีแรกเลยครับ ไม่รู้นะครับ วิธีแรกครับ เอานี้ลง ปึ๊ด นะครับ ด้านขวานะครับ ต่อไปปัดด้านซ้ายลง แล้วก็ปัดด้านขวาขึ้น ปัดด้านซ้ายขึ้น จะสังเกตได้ว่าสีเหลือง ที่มันอยู่ข้างล่าง มันขึ้นมาข้างบนใช่ไหมครับ ต่อไป ปัดตรง edge box ให้มันอยู่อีกด้านหนึ่งจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตรงที่เป็นรูด้านนี้นะครับ ต้องด้านนี้เท่านั้นนะครับ ด้านนี้ ด้านนี้นะครับ ขึ้นเลยนะครับ ตึ๊บ พอเสร็จแล้วเอานี้กลับไปเหมือนเดิม นี่ ดูนะครับ จะสังเกตได้ว่า อันนี้มัน เปลี่ยนที่ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้ทำเรื่อยๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมทำเลยนะครับ นี่ตรงนี้สีน้ำเงินก็เปลี่ยนไปตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ผมจะ <laughs> อธิบายไม่ค่อยเข้าใจหน่อยนะคะ เพราะว่านี้ผมก็ยังงงๆอยู่ครับ โอเค ทำไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่ามันจะได้นะครับ ให้มันทั้งสองอันตรงเนี้ยเหมือนกัน ผมก็พยายามทำเลยนะครับ เมื่อไหร่จะได้ <laughs> อ่ะนี่ เห็นไหม นี่เป็นไง ทำแป๊บนึงก็ได้แล้วเนี่ยเห็นไหมสองอันนี้เหมือนกัน ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็เหมือนกัน โอเค มันจะมีแค่3ด้านนะคะ ที่มันเหมือนกัน โอเค ต่อไป ไม่มีอะไรครับ ให้ทำตามผมอย่างเดียวแบบนี้นะครับ เอาตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงไหนก็ได้ ผมเป็นสีเขียวทั้งนั้นนะครับ ทำตามผมก็ได้ โอเค ขั้นแรกคือ เอาอันนี้ ขึ้นแบบนี้ ผมจะทำช้าๆนะครับ จะได้ทำพร้อมกัน แล้วก็นี้ปัดซ้าย แล้วก็นี้ลง แล้วก็นี้ปัดซ้ายเหมือนเดิม อันนี้ก็ขึ้น แล้วก็ปัดซ้าย แล้วก็ลง เห็นไหม ได้แล้ว แต่บางคนจะทำแบบนี้นะครับ มันจะ ตรงนี้ครับ จะยังไม่ตรงใช่ไหมครับ บางคนจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ ให้ทำอีกนะครับ ให้ทำอีก เหมือนกันเมื่อกี้ที่ผมทำอ่ะ ปัดขึ้น แล้วก็ปัดซ้ายอะไรอย่างนั้นนะครับ โอเค ถ้าใครมีคำถามอะไรที่ไม่เหมือนที่ผมทำนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์ได้ครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ ทุกคน บ๊ายบาย